สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าท่านผู้ชมทั่วโลกค่ะ แรงนี้เฮากับพบกันอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่ไปหาเห็ดมาสาวกนิกากสิมาแกงเห็ดให้พี่น้องเบิ่งนะคะ
นี่พี่น้อง
มื้อนี้สิแกงเห็ดรวมเด้อค่ะ
ทั้งทั้งแกงทั้งยำเนาะ
แมนสิแกงเห็ดมันปูที่เฮาเก็บมาได้เนาะค่ะสิมาแกงรวมใส่กับเห็ดที่เฮาหามาได้ในมื้อนี้เนาะค่ะก็มีเห็ดปวกเห็ดไข่เห็ดผึ่งต่างๆเนาะค่ะเห็ดอันเห็ดข้าวแป้งที่เฮาได้มาเนาะค่ะ มาวันนี้ก็สิมาแกงให้เบิ่งก่อนค่ะคอยเฮาสิไปย่ำที่หลังนะคะ สวัสดี เอฟ ซี หน่อย เออ
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้
คนถากินถากินยำ
แม่นเขามาซองเมืองว่าสิเฮ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้
ที่แรกว่าสิพัดพอดี พอดีของมากเลยเลยค่ะนี่
<laughs> แม่น
ที่แรกสาวกนิกาว่าสิพัด แต่ว่า มีหมูยออยู่ในตู้เย็น เพิ่นอยากกินยำก็เลยยำกับแกง โอเคค่ะเรามาเริ่มกันเลยมา
ไป ใส่พริกก่อนพี่น้อง พริก
เช่นเคยเลยค่ะ ตำพริกใส่กับหัวหอมใส่กับเกลือนะคะ สาวกนิกาใส่ใบโมงลงไปเลยเด้อนี่ สมนี่สิใส่ใบโมงเด้อค่ะ
ผักติ๋วบ่มีหรอกครับ
บ่ผักติ๋วมันบ่ค่อยสมไหมค่ะ
แม่น
บ่บ่มักมีอยู่น้ำบ้าน แต่ว่าบ่ไปเอา สาวกนิกาปลูกใบโมงเลยสมดี ใส่โหมเลย
ใส่โฮมเธอเดียวเลยพี่น้อง
อืม เพราะว่า
เห็ดรวมสารพัดเห็ด
แม่น
แซ่บๆ
เห็ดที่เราหามาได้ในมื้อนี้แหละค่ะเราก็มาเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก
แม่น
เฮ็ดกินแลง แกงเห็ดมันปูก็อร่อยเด้อค่ะพี่น้อง แกงรวมใส่หมู
ทอดแห้งแต่แซ่บทอดซุปแป้ง
ซุปแป้งเออมีคนแนะนำอยู่ซุปแป้งทอดเดี๋ยวโอกาสหน้าค่ะ
แม่น ซุปแป้งทอดแซ่บครับพี่น้อง
โอกาสหน้าจะมาทำซุปแป้งทอดให้เบิ่งเด้อค่ะ
อืม นะรอเดือดเนาะพี่น้อง
รอเดือดสักพักค่ะ
มา
น้ำนัวขาดบ่ได้เลยค่ะ
น้ำปลาร้าพี่น้อง
มื้อนี้สาวกนิกาสิแกงใส่ผักขะแยงเด้อค่ะ ใส่ผักขะแยงอย่างเดียวบ่ได้ใส่อีตูไทยเลยค่ะ
แม่น
แกงใส่ข้าวคั่วหอมๆอ่ะ รอบัดนี้รอรอรอ
เห็ดเฮาก็เดือดแล้วพี่น้อง
ตอนสุดท้ายขาดไม่ได้เลย ขั้นตอนสุดท้าย นี่ ผักขะแยงค่ะ มื้อนี้สิแกงแบบ
อืม
บ่แม่นสูตรเผ็ดหลอด
ตัวนั้นก็ตัวนั้นหอมผักอีตูแบบหอมๆตัวนี้ตัวนี้หอมแบบ
สูตรบ้านๆตอนนั้นสิหอมอีตูไทย
ผักขะแยงเด้อพี่น้อง
อันนี้ จะหอมแกงแบบ แบบแบบอุเขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะ
ฮะ
ออมๆเนาะเออแกงแบบออมๆเฮาสิใส่
ออมๆ ข้าวคั่วนำ
ข้าวคั่วน้ำหอมๆ
หอมข้าวคั่วนำพี่น้อง
อุ้ยหอมแต่นอพี่น้องเอ้ยมาเด้อค่ะ แซ่บๆน้ำกันค่ะ อืม ติดตามส้มได้ว่ามื้อหลังเฮาสิมีเมนูอิหยังเนาะค่ะ แซ่บแล้วอ้าวพร้อมเสิร์ฟค่ะอ่ะบัดนี้ก็สิเป็นเมนูยำเด้อค่ะ ยำเห็ดมันปูใส่หมูยอ
ไหน
มา ยำเห็ดมันปู ใส่หมูยอ นี่หมูยอลูกชิ้น
อืม
แล้วเราก็สิใส่เอ่อ หมูสับแล้วก็เราสิยำใส่วุ้นเส้นเนาะค่ะ มา จะทำให้แซนด์วิชกิน
อืม
อยากเหลือเกินมานั่งเฝ้าแล้วเนี่ย เริ่มกันเลยค่ะ พริกก่อน แล้วก็นี่กากะสิเฮ็ดคนเอาเลยเลยเด้อค่ะพี่น้อง
เนียนใส่คนไปเลยครับเถือเดียวปรุงเถือเดียว
อืม เพื่อความง่าย
และรวดเร็ว
เป็นคนบ่ยากตัว
อืม มานั่งเผาเลยครับ น้องเส้นวิทย์
หมอทากินกับทากินโอ้ย
<laughs> มีแต่ของหมักเพิ่นได้นี่ครับนี่
แม่น
หมูย่อตั้งแต่หมักแห้ง
ฉันให้ไปเก็บเห็ดเก็บเห็ดมันปูมาให้ในเด้อ พี่บักนาวก่อน
เห็ดกับเขาวมีเลี้ยวซองเห็นไหมพี่น้องอยู่ในประตู
<laughs> มีแอบ
<laughs> มีแอบแอบมอง
วันนี้เขามีเมนูอะไรกัน ว่าดอก
มาใส่กระเทียมดองพี่น้อง นี่กระเทียมดอง
ใส่ซีหลายๆนี่
เนียนใส่ลายแสบลายครับนี่
เพราะว่า เพื่อน้ำตาล
อืม
มะนาวโอ้
หืมมะนาว
น้ำปลา มันเอาเปลี่ยนสีใด
น้ำปลาพี่น้อง
<laughs>
อืม
สกนิกาใส่หัวรสดีเด้อ
อืม
สูตรไผสูตรมัน สูตรฉันไม่เกี่ยว อันนี้ใส่บ่
ใช่
เขาใส่กันบ่
ใช่ เนาะ นี่ครับเบ็ดมันปู ปีนี้เพิ่งได้กินครับนี่เพิ่งได้เก็บมากินพี่น้อง
แม่นเพิ่งเก็บมากิน โอ้มื้อนั้นเขาเก็บมาผัดใส่ไข่ให้ลูกอยู่แต่ว่าเขาบ่ได้
แต่แต่แต่เขาบ่ได้กิน
บ่ เออเขาบ่ได้ถ่ายบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ
<laughs> แม่น
เก็บมาน้อยๆมื้อนั้นเก็บมาน้อยๆมีเวลาหยุมมามาผัดใส่ไข่ให้เพิ่นกินว่าซั่น คือตอนก็หลายล่ะ ใส่บ่บ่วุ้นเส้น
อืม เป็นแต่แซ่บ
ผักอันนี้เฮาก็โซนแน่เนาะ
แม่น
อันขึ้นฉายอยู่ในตู้เย็นด้นค่ะ
เอามาไว้ด้น
ว้าวมันเสียบบ่เนาะนี่เนาะ อืม มึงสิซีมมึง
คนแล้วก็ซิมมึงแซ่บบ่ จะค่อยใส่วุ้นเส้นพี่น้อง
อืม อืมโอเค
หืมเป็นได
พอดีแล้วอร่อยแล้ว
อู้กล่องกะจิอันนี้แน่เด้อเว้ย
เป็นหยังบ่โฟกัสบ่
มันบ่โฟกัสบางเทื่อเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อ
เดี๋ยวเอาให้ผู้ผู้ถาผู้ค่อย
เอา ซิม อืม เป็นไดแซ่บบ่
แซ่บบ่ แซ่บโอ้ยหนังเผา
อืม
บ่ได้กินอ่างดอกเด้อค่ะมื้อนี้ <laughs> เจ็ด
มา
อันนี้ก็สิใส่วุ้นเส้นเด้อ
อืม
ติดติ
ใส่วุ้นเส้นแล้วก็พร้อมกิน
พอเสิร์ฟเลยค่ะ
<laughs> พร้อมเสิร์ฟ อืม เอา
มันขากินกับยันแต่บ่ได้กิน
แม่น
ค่ะพี่น้องซ้ำนี่ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะนี่นี่
เออ
แล้วก็นี่ก็บ่ได้เฮ็ดเผ็ดแห้งเนาะค่ะเพื่อเพื่อคนหน่อย นี่ ยำเห็ดมันปูใส่หมูยอใส่หมูใส่ลูกชิ้นเนาะค่ะนี่เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราสิไปเสิร์ฟตักอันนี้มาก่อน ตักแกง ค่ะพี่น้องเสร็จแล้วเมนูของเราสองอย่างแล้วค่ะแป๊บเดียวแล้วก็นี่ก็เห็ดแค่แป๊บเดียวด้วยค่ะนี่ ยำเห็ดมันปู ใส่กุ้งใส่โอ้ใส่กุ้งพัดว่า
อืมกุ้งบ่มี
กุ้งเมื่อแต่เมื่อวานแล้วใส่หมูย่อใส่หมู
อืม
ใส่เอ่ออันฮอทดอก นี่ใส่วุ้นเส้นอันนี้ก็สิเป็นแกงเห็ดมันปู แกงรวมเนาะค่ะเห็ดที่เราหาได้ในวันนี้อู้ได้สองเมนูแล้วแรงเลยค่ะพี่น้องนี่
แม่น
แซ่บ
นี่พี่น้อง
แซ่บๆค่ะนี่ มาเด้อมาแสบน้ำกันค่ะผู้ใดสนใจ หรือว่าอยาก <laughs> กลับไปเห็ดกินกันได้เด้อค่ะเห็ดกินเองเด้อพี่น้องแต่เขาผู้ใดอยากกินมาหาสาวกนิกาได้เด้อสิเฮ็ดให้กินค่ะแม่นมันมี
แม่นบ่ล่ะ
<laughs> มาเยี่ยมชมได้ถ้ามีเนาะค่ะ
<laughs> กัน กันบ่มีเด้ <laughs>
เขาบ่มีก็บ่ได้กินแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามค่ะโอ้ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณที่มากินยำเห็ดมันปูกับแกงเห็ด รวมเห็ดมันปูกับสาวกนิกาในมือนี้เนาะค่ะสองเมนู ลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้า จังใดกะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวกนิกากับบ่าวสุวิทย์น้ำในด้วยค่ะทางช่องกรรณิกาชาแนลค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แซ่บแซ่บแซ่บนัวนัว นี่พร้อมเสิร์ฟมื้อนี้บ่ได้กินอ่างเด้อค่ะ พี่น้อง กรรณิกาก็สิตักไปแบ่งพี่นำเด้อค่ะ พี่อยู่เฮือนข้างๆกันนี่แหละค่ะ ไปเฮือนพี่ชายใหญ่เนาะค่ะให้กินนำกันคนละนิดละน้อยค่ะ อืมพอดีป่ายางมาพอดีค่ะ พี่ พี่น้องพี่เพิ่นอะ นี่เอาเห็ดมันปูมาส่งเพิ่น ยำเห็ดมันปูเอามาส่งให้ร้านกินเนาะ
ขอบคุณค่ะ
แบ่งกันกินคนละน้อยค่ะนี่เพิ่นไปเก็บดอกแค่มาพอดีดอกแค่สาวกนิกาก็เป็นดอกเต็มเลยพี่น้อง ไปสีแกงหยังล่ะ
หนึ่งป้าจ้า
อ๋อแซ่บๆไป ค่ะ แบ่งกันกินผู้ละนิดละน้อยเนาะค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ กับแกมแล้วนั้น